ในงานมหาปวารณาครั้งที่ สี่สิบสอง ณ บวรราชธานีอโศก แม้ปีนี้จะเป็นปีแรกที่ไม่มีพ่อครูอยู่ร่วมงานมหาปวารณาแล้วก็ตาม แต่กิจกรรมต่างๆยังคงดำเนินต่อไปเช่นเดิม พี่น้องญาติธรรมยังคงเดินทางมาร่วมงานเหมือนเช่นเคยค่ะ วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลาฟังธรรมบริเวณชั้นล่างศูนย์ มีรายการพิเศษ โดยคณะนักร้องประสานเสียงวงเวียงพิงจากจังหวัดเชียงใหม่ และวงดีอิชวิงคอรัสจากกรุงเทพ รวม ยี่สิบสอง ชีวิตค่ะ ได้มาขับร้องเพลงที่ประพันธ์โดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ภายใต้การกำกับและควบคุมการขับร้อง โดยอาจารย์เทียนชัยสุขเที่ยงซึ่งนอกจากจะนำคณะมาร้องเพลงแล้ว ในช่วงเย็นยังได้ร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงก่อนสิ้นแสงตะวัน และเพลงชื่นรักอีกด้วยค่ะ อาจารย์เทียนชัยสุขเที่ยงได้นำเพลงของพ่อครูไปทำ เอ็ม วี ในรูปแบบของการขับร้องประสานเสียงหลายเพลงแล้วค่ะ ทำไมอาจารย์ถึงมีความตั้งใจนำเพลงของพ่อครูไปทำ เอ็ม วี เราไปติดตามกันค่ะ
ก็เป็นเพลงของพ่อครูนี่เป็นแรงบันดาลใจนะฮะในการที่จะแบบว่า เพราะท่านเป็นเหมือน บุคคลตัวอย่างที่มีความสามารถหลายด้านนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเติบโตมาจากสมัยสมัยเพลงที่กำลังดังนะสมัยภาพยนตร์เรื่องโทนมีชื่อเสียงมากๆและเพลงทุกเพลงในนั้นผมร้องเป็นหมด เราจะต้องทำ ทำทำอัลบั้มอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อย ในในจุดมุ่งหมายก็คืออยากจะทำไว้เก้าเพลงนะครับตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วห้าเพลง ก็คิดว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยากจะให้ครบเก้าเพลงให้ได้ครับ
คุณธริมาพลอยพาณิชย์หนึ่งในนักร้องประสานเสียง ได้บอกเล่าถึงความรู้สึกของการมาเยือนบวรราชธานีอโศก และร่วมขับร้องเพลงประสานเสียงในครั้งนี้ว่า
รู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยดีใจและก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนมามอบความสุข ด้วยผลงานเพลงของพ่อครู มานำเพลงของท่านมาให้ทุกท่านได้มีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจกับส่วนหนึ่งของท่านที่มีความสามารถในเรื่องของการแต่งการประพันธ์ ค่ะยิ่งได้ฝึกซ้อมแล้วก็ยิ่งร้องไปเนี่ยทำให้ทราบว่าท่านเป็นเป็นบุคคลที่มีความคิดที่ลึกซึ้งมากแล้วก็มองโลก มองโลกทั้งในโลกทางธรรมและในโลกของทางทางโลกด้วยเนี่ยค่ะได้ค่อนข้างชัดเจนมากแล้วก็สื่อออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าคำว่าครองรักเนี่ยเป็นยังไงต้องมีความเสียสละ ต้องมี ถึงจะมีความทุกข์ยังไงก็ก็ยอมแล้วก็เปรียบเทียบดีค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งที่ เหมือนกับว่าเป็นธรรมะจัดสรรที่เขาแนะนำแล้วเขาก็ เป็นสะพานเป็นสะพานบุญให้ได้รู้จัก ชาวอโศกตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วก็ไปซื้อสินค้าได้ไปทานอาหารแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้เลยค่ะก็คิดว่าจะมีโอกาสในโอกาสหน้าด้วยค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์เทียนชัยสุขเที่ยงและคณะนักร้องประสานเสียงวงเวียงพิงและวง The East Wing Chorus ค่ะที่ได้ร่วมสืบทอดงานเพลงของพ่อครูให้คงอยู่คู่เมืองไทยตลอดไปและตลอดกาลถึงทิพย์ถ่ายภาพทองแก้วรายงานค่ะ